อ้าวเมื่อครู่เจ้าเป็นคนทิ้งกาน้ำร้อนลงไปใช่หรือไม่ ใช่ คนสวย เจ้าเทน้ำร้อนลงบนตัวข้า จะชดใช้อย่างไร เจ้าหมายถึง แบบนี้น่ะเหรอ เจ้า ตายซะ ไอ้กระจอกโผล่หัวมาจากไหนกล้ามายุ่งเรื่องของข้าหรือ ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะ ท่านโฮสต์เขาเป็นอะไรนะ เขากำลังท้าทายฉันไง เขาเป็นคนรอบคอบมาก และเขาต้องรู้แน่ว่าพฤติกรรมของฉันกับเจ้าของร่างเดิมนั้นไม่สอดคล้องกัน แต่ไม่ว่ายังไง เขาก็ไม่มีทางรู้ได้ว่าร่างกายนี้เป็นคนอีกคน ดังนั้นเขาจึงต้องการทดสอบว่าฉันจะทนเขาได้แค่ไหน ท่านโฮสต์ระวัง เจ้า หายไปแล้ว เอาไปสักหนึ่งถีบซะ โอ๊ยองค์ชายสี่คนของข้าเจ้าแตะต้องได้เหรอ พวกเจ้ามัวยืนทื่ออยู่ทำไมล่ะ ไปจัดการพวกมัน จับตัวมันกับผู้หญิงที่อยู่ข้างหลังมาให้ได้ <laughs> เร็วเข้ารีบจับมัน อย่าขยับ สั่งให้พวกนั้นหยุดซะ